จะมีความยากลำบากในการดับไฟ เจ้าหน้าที่ก็เข้าใกล้ไฟไม่ได้ สี่สิบองศา แล้วก็เวลาจะเข้าดับไฟหรือทำแนวกันไฟพวกนี้มันค่อนข้างจะเข้าใกล้ได้ยาก
วันนี้นะเราจะเอาน้ำไปช่วยพี่ๆอุทยานแห่งชาติปางสีดากันค่ะ เห็นว่าไฟไหม้เดี๋ยวไปช่วยกันจ้ะ พี่สวัสดีจ้าพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผม ชื่อพงพันธ์อ่ำวงก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่ประมาณสองปี
ทำไม อ๋อเห็นเขาว่าข้างบนไฟไหม้ไฟไหม้เยอะหนักไหม
<laughs> ก็หนักครับ แต่ตอนนี้เขาเราสามารถควบคุมสถานการณ์อะไรนี้ได้แล้ว
อื มจะใช้ระยะเวลานานไหมกว่าไฟจะดับ
ก็ระยะเวลากว่าไฟจะดับก็น่าจะอีกหลายวันแต่เราจะเป็นการเช็คไฟซะมากกว่าครับ
อ๋อ
เพราะว่า สถานการณ์ต่างๆ แล้วก็ควบคุมดูแลไว้ได้อยู่ครับก็จะเป็นการใช่ครับ
โอเคตอนนี้ควบคุมได้แล้วเนาะ
ก็จะเป็นการดูแลเช็คว่าตรงไหนมันจะจะเกิดขึ้นอีกอะไร
อื มก็ขอให้ไฟดับไวๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะพี่สู้ๆค่ะพี่ๆเนี่ยก็ขอใช้พื้นที่สื่อตรงนี้เนาะเพื่อเป็นกระบอกเสียงส่งต่อนะสำหรับพี่ๆในที่ยังไม่รู้นะว่าเกิดเหตุไฟไหม้อยู่ที่อุทยานเนาะก็สามารถ
ครับครับสวัสดีครับครับ ครับผมสู้ครับ
เห็นช่องทางนี้แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือพี่ๆเขาได้นะมาสนับสนุนพี่ๆเขาได้นะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆที่อยู่ข้างบนด้วยขอให้ไฟดับไวๆนะคะ